สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวจอแอนดรอย นะคะ พร้อมกล้อง 360 นะคะ อันนี้จะเป็นสเปคแรม 8 รอม 128 ค่ะ ติดตั้งกับรถ Honda City Hatchback นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เข้ากล้องกดตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่เป็นไอคอนรถนะคะ ก็เลือกดูภาพแบบ 2D 3D ได้นะคะ ด้านหลัง ด้านหน้าซ้ายขวาได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูแบบ 3D กันนะคะ เราสามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะซูมเข้าซูมออกได้ แบบนี้นะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพก็จะตัดมาที่กล้องถอยแบบนี้ค่ะ หรือเวลาที่เราตีไฟเลี้ยวนะคะ อันนี้เราสามารถตั้งเปิดปิดได้ค่ะ ไฟเลี้ยวถ้าอยากให้ภาพติดขึ้นมานะคะ เข้าไปที่แอป360นะคะ แล้วก็ตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ Car Set นะคะ อันแรกนะคะ เปิด on ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เวลาตีไฟเลี้ยวภาพก็จะติดมาแบบนี้ค่ะ ส่วนแอปพลิเคชันที่ทางร้านลงไว้ให้นะคะ ก็จะมี Google Map ค่ะ ลูกค้าสามารถใช้ Gmail เข้าลงทะเบียนใช้งานได้เลยนะคะ Google Map ก็จะวิ่งตามตำแหน่งของเราค่ะ ก็จะมี AIS Play นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เบอร์มือถือลงทะเบียนรับรหัส OTP เพื่อดูวาไรตี้ต่างๆได้เลยนะคะ ก็ Play Store ค่ะ ลูกค้าลงชื่อเข้าใช้งาน Gmail นะคะ ก็สามารถโหลดแอปต่างๆ เพิ่มเติมได้เหมือนกัน FWIP TV นะคะ อันนี้จะเป็น GPS FWIP TV อันนี้จะเป็นดูทีวีออนไลน์ฟรีนะคะ จอตัวแรม 8 ตัวนี้นะคะ รองรับใส่ซิมได้นะคะ หรือจะแชร์ Hotspot Wi-Fi ให้จอก็ได้เหมือนกันนะคะ
คงจะกลับมาละมั้ง มีอะไร
เข้าแอปกดทดลองฟรีเพื่อใช้งานได้เลยค่ะ YouTube Vanced นะคะ อันนี้จะเป็น YouTube ไม่มีโฆษณาค่ะ ปุ่ม control ที่พวงมาลัยสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงถัดไป ย้อนกลับได้หมดนะคะ เวลากดปุ่มซอสนะคะ ก็จะตัดไปที่ 360 ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0924465664 นะคะ หรือแอด Line ID @carcamkorea นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ